SRG Review สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SRG Review อีกครั้งนะครับผมต้องบอกว่า เวลามันค่อนข้างน้อยนะ ก็เลยมาเจอกันไม่ได้บ่อยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งหุ่นยนต์ที่ผมค้างไว้อยู่นะฮะ ซึ่งออกมาตอนปี 2023 นี่แหละ นั่นก็คือหุ่นยนต์ที่ไปปรากฏในขบวนการจอมราชันคิงโอเจอร์นะครับ นั่นคือหุ่นยนต์จากเรื่องขบวนการ ไดโนเสาร์ไฟฟ้าเคียวริวเจอร์แบบนี้นี่เอง โอ้โห ผู้ชม แล้วนี่ก็คือหุ่นยนต์นี่ครับ DX KYORYUZIN Full Action Version นั่นเองนะครับ โอ้โห ผู้ชมครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนออกมาแก้เรื่องของ 10 ปีที่แล้วที่หุ่นยนต์จากเคียวริวเจอร์เนี่ยหักทุกชิ้น หักยังไงผมมีตัวอย่างให้ดู ผมได้ไปเอาน้องมา จาก 10 ปีที่แล้ว นี่คือกาบูจิร่าเวอร์ชันเดิม 10 ปีที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้ก็คือ น้องขาขาด ซึ่ง ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ต้องบอกว่าเป็นกันเกือบทั้งโลกเลยดีกว่า แต่ว่า เวอร์ชันนี้นะครับ ก็ได้ออกมาแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วเป็น full action ด้วยเหมือนกับว่า แอบออกมาปลอบใจเนาะนะฮะ ซึ่งกล่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ มีความเท่มาก กล่องแรกก็คือ KYORYUZIN Full Action คุณเห็นไหมครับว่าท่าทางต่างๆมัน action ออกมาได้ด้วย แล้วก็นี่ฮะกาบูชิร่าสเตโกจิ ริเซล่า3ตัวครบเลย ด้านหน้ากล่องแบบนี้ นี่คุณผู้ชมนะฮะ ด้านข้างนี้นะฮะสังเกตนะครับว่ากล่องมันบางมากๆ นี่ ด้านหลังครับ action ได้ขนาดนี้แล้วก็นี่ฮะ มีรวมร่างแฝงกับขบวนการจอมราชันด้วยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ นะฮะก็ยังมีนี่ด้วยนี่ครบนะครับสมาชิก5คนยังเดิมอยู่เลย ซึ่งถ้าใครดู มาเนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่องนี้สนุกมากเลย แต่ว่ากล่องข้างในเป็นยังไง ขออนุญาต ผมขัดใจมากๆเลย ข้างในเก็บอย่างนี้นะครับผู้ชมผมแกะของออกมาแล้วนะ เนี่ย กาบูจิร่าขัดซ่อนอยู่ในซอกแบบนี้ซึ่งผมไม่สามารถเอากาบูจิร่ากลับไปใส่กล่องแล้วโชว์วิธีการเก็บข้างในให้ดูได้ เพราะ มันเก็บแบบแค่สอดยัดเข้าไปทุกชิ้นเลยนะฮะซึ่งข้างในเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูของข้างจริงๆดีกว่าว่าข้างในเนี่ยแต่ละตัว Full Action จะ Action ได้มากน้อยแค่ไหนไปกันเลยครับ จูเดนริวตัวนี้ตัวแรกนะครับ พระเอกเลยกาบูชิร่าเวอร์ชัน Full Action นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นของพระเอกของเรื่องเลยเคียวริวเรดนะครับผม ซึ่งเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์เทอร์โนซอรัสนะครับนี่ตัวนี้เลย ซึ่งพอเป็นเวอร์ชัน Full Action แล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดหายไปเลยก็คือสีที่ paint นะฮะแล้วก็ช่วงด้านหลังอาจจะโล่งๆเลย แล้วก็จุดขยับบางจุดเนี่ยทำได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวเตี้ยลงนิดหนึ่งด้วยนะครับถ้าเทียบกับเวอร์ชันก่อน นี่ฮะเวอร์ชันก่อนนะครับก็จะสามารถอ้าปากแล้วก็ถอดใส่จูเดนชิเข้าไปได้นะครับ แล้วก็นี่งอนด้านหลังนะครับนี่พับแบบนี้ถ้าเกิดใส่จูเดนชิเข้าไปแล้วกดปากครึบเห็นไหมครับว่าก็จะมีหงอนเหล่านี้โผล่ขึ้นมาแต่ส่วนถ้าเป็นเวอร์ชัน Full Action นะครับไม่มีนะฮะจูเดนชิไม่มีแต่สามารถอ้าปากได้ส่วนตรงงอนนี้ก็คือแข็งทื่อเลย ลูกเล่นเดียวๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าไม่ธรรมดาเลยถึงแม้จะตัดระบบจูเดนชิออกนี่ฮะดูช่วงที่เท้านะครับหมุนได้หลากหลายองศามากๆเลยแล้วก็นี่ฮะดูสิครับว่าพอมันกางขาแล้วดูเหมือนกับตั้งท่ายกหางได้ขนาดนี้ด้วยคอหัวนะครับหมุนบิดได้ขนาดนี้บอกก่อนเลยว่าใครชอบการ action ท่าทางของไดโนเสาร์เจ้าตัวนี้จัดเต็มมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะเราก็สามารถนำมาจัดท่าต่างๆได้ตามใจชอบเลยกับเวอร์ชั่นนี้นะครับเจ้าจูเดนริวกาบูจิร่าเวอร์ชัน Full Action นั่นเองนะครับนี่โอ้โหขยับได้เยอะมากๆเลยสุดยอดนี่ฮะเดี๋ยวผมจัดท่า pose ดูนี่ครับ ได้หลากหลายท่วงท่านะครับมาลองดูหลากหลายมุมกันบ้างดีกว่า มาต่อกันด้วยตัวเบอร์ 3 ครับตัวนี้สเตกอชินะครับเวอร์ชัน Full Action นะฮะตัวนี้เป็นของเคียวริวบลูนะครับผมเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์สเตโกซอรัสนะครับที่มีหลังเป็นแผ่นๆนี่แหละสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจะตัวเล็กลงเหมือนกันนะฮะแต่ว่ารูปร่างก็ยังดูเท่ดูเป็นสเตกอชิเหมือนต้นฉบับเป๊ะเลยแต่เดี๋ยวเราดูเทียบกันดีกว่าว่าออกมาแล้วเนี่ย <laughs> เล็กกว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะครับก็แน่นอนใส่จูเดนชิได้นะครับนี่เบอร์ 3 นะฮะ เนี่ยตัวหงอนตัวนี้นะครับ หบเข้าไปกดปั๊บจูเดนชิปุ๊บเห็นไหมฮะจะสามารถดีดตัวอาวุธตัวนี้ออกมาได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีนะครับพับเก็บได้เลยตามใจชอบตามใจฉันเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือนี่ฮะที่ผมแอบขัดใจมากๆเลยก็คือช่วงขาเห็นไหมครับนี่ฮะเวอร์ชันเดิมนะครับจะเป็นเส้นแยกกันแบบนี้เวอร์ชัน ใหม่จะเป็นเส้นตัดตรงเลยนะครับ ผมลูกเล่นเดียวๆมาครับตัวนี้ ก็นี่ฮะก็แค่อ้าปากได้แต่อ้าก็ดูจะอ้าเกินไปนะครับ นะฮะนอกนั้นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนตัวขาขยับไม่ได้นะฮะตัวนี้ฮะอาวุธด้านหลังก็แค่ยกขึ้นมาได้แค่นี้แบบนี้เท่านั้นเองนะครับ นะฮะตัวลายนี่ก็คือเหยียดตรงมาเลยแทบไม่ต้องพับให้มันต่อกันเลยมันต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้กับสเตกอจินะครับ อีกตัวนะครับเบอร์ 5 นางเอกสาวของเรานะครับดิซรา Full Action Version นะครับตัวนี้เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ Triceratops นะครับตัวนี้ก็มาเป็นสีชมพูตัวนี้เป็นของเคียวริวพิงนะฮะ เวอร์ชันนี้ก็แน่นอนเราต้องเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล็กลงแค่ไหนลูกเล่นยังมีมากน้อยเท่าไหร่ไปเทียบเลยฮะ นี่ครับตัวเล็กลงเท่านี้สียังเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ สำหรับตัวเวอร์ชันเดิมนะครับกับดิเซรานะฮะตัวนี้ก็คืออ้าปากได้ถอดจูเดนชีได้แล้วก็ตัวหางนะครับนี่จะมี2ชั้นนะครับตัวสว่านเมื่อใส่เข้าไปนะครับนี่ดันจูเดนชีเข้าไปเสร็จปุ๊บ หางจะดีดออกมานะครับนี่เป็นสว่านที่ยาวขึ้นนะครับพอเราปิดแล้วเราก็ดึงอีกสลักหนึ่งออกมาส่วนเวอร์ชันนี้นะครับผมไม่ต้องใส่จูเดนชินะครับก็ดึงหางเข้าออกได้ตามใจฉัน2ชั้นเลยเวลาอ้าปากก็อ้าได้แบบเดียวกันนะฮะ นี่เลยเปรียบเทียบกันชัดๆสิ่งที่ต่างกันก็คือตรงช่วงขานี่แหละที่เวอร์ชันเดิมต้องหมุนแล้วจะต่อลายกันเวอร์ชันนี้ไม่ต้องต่อนะฮะเอาล่ะเดียวๆก็คือนี่ครับอ้าปากได้นะฮะไม่ต้องใส่จูเดนชิเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ตรงเขาก็เปิดหมุนบิดได้นะครับแล้วก็ตรงหางนี่ฮะ ตรงด้านข้างก็คือต่อเลยขาขยับไม่ได้ด้วยนะครับตรงหางก็คือดึงออกมาแบบนี้นะครับ2ต่อเท่านั้นเองก็คือลูกเล่นมีเท่านี้ฮะ และนี่ก็คือจูเดนริวเวอร์ชัน Full Action ทั้ง3ตัวนะครับแดงน้ำเงินแล้วก็ชมพูนะครับนี่ action เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ มารวมร่างคามิสกิกัตไทนะครับหรือรวมร่างไดโนเสาร์ทั้ง3ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับเวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไรเริ่มอันแรกเลยด้วยการถอดหางของกาบูจิร่าออกมานะครับนี่แล้วกางแบบนี้นะครับจากนั้นสลักตัวนี้นะฮะสีขาวปิดไปด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะ สลักตัวนี้เก็บอยู่เวอร์ชันเดิมมันเก็บไม่ได้นะเวอร์ชันนี้เก็บได้ด้วย ส่งช่วงขานะครับนี่ฮะเราก็บิดขากาบูจิร่าให้เหยียดไปด้านหลัง จะเข้าล็อกกันพอดีนะครับ นี่จากนั้นนี่ฮะกดสลักที่เข่าแล้วยืดออกมาครับ จะได้เป็นขาเต็มๆแล้วก็บิดตัวตั้งตรงขึ้นมาเลยนะฮะพร้อมกับบิดนี่ออกด้านข้างเก็บตัวมือก็จะได้ทรงนี้เลย จะคล้ายๆกับเวอร์ชันเดิมส่วนตัวนี้ครับจอยประกอบที่แขนนะฮะไม่ต้องใส่จูเดนชิแล้วถอดออกมาบิดออกมาแล้วเหยียดตรงมาเป็นจอยตรงๆแบบนี้เลย ฝั่งของสเตกอจินะครับก็ถอดหลังออกมานะครับตัวนี้ก็พับหงอนเข้าไปแล้วก็กางมาเป็นโล่นะฮะสังเกตได้ว่าโล่นี่สีไม่ paint ให้ด้วยนะครับด้านในนะฮะ แล้วก็นี่ครับจากนั้นขาไม่ต้องเก็บครับเปิดแค่ปากออกมาเท่านั้นพร้อมประกอบร่างแล้ว ฝั่งชมพูครับนี่ดริเซล่าเช่นเดียวกันครับตัวนี้บิดนะฮะสองขาบนไปด้านหลังนะครับแล้วก็อ้าปากขึ้นมานะครับจูเดนชิไม่มีนะครับเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย พอมาประกอบครับนี่ดิเซล่าใส่ไปที่แขนซ้ายเซโกจิแขนขวานะครับผมจากนั้นด้านหลังตรงหางคาบูทิร่าที่เราแบะกลางมานะครับ ดันไปที่จอยตรงนี้เลยด้านหลังจอยสีขาวชัดเจนนะครับประกอบเข้าไปเสร็จปุ๊บเอาโล่ของเซโกจิมาให้ถือนะครับ จัดขาบิดออกเล็กน้อยนะครับเพื่อความเท่ไม่ต้องกางนะฮะเดี๋ยวจะอ้าเกินไปส่วนหัวก็บิดตรงออกมาก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หรือใครจะนี่ก็ได้ฮะยืดตัวหงอนมาเป็นปลายดาบหุบ หลังนะครับก็เรียบร้อยครับ KYORYUZIN Full Action Version ประจำปี 2023 แก้จุดบอดที่เมื่อ 10 ปีที่แล้วของเล่นจากซีรีส์เคียวริวเจอร์หักทุกข้อต่อเลยครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กาบูทิร่าเวอร์ชันนั้นขาหักหลุดออกมาจากตัวหมดทุกตัวตัวอื่นๆก็คือจอยหักทุกชิ้นนะครับตัวนี้ก็แก้ทางเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ Action Full Version แบบนี้ก็แน่นอนฮะขยับได้เยอะมากเลยนี่เลยครับเห็นไหมครับว่างอศอกได้ แล้วก็บิดขึ้นบิดลงแบบนี้ได้นี่ฮะสามารถงอเข้ามาประกบแขนแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวด้านล่างด้านขานะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะอันดับแรกต้องกางแขนออกไปก่อนนี่เดี๋ยวไม่ดูแขนกางขึ้นไปสามารถเหยียดตรงได้ขนาดนี้เลยอ่ะ ส่วนขานี่ก็เนี่ยฮะกางได้เยอะมากๆเลยจริงๆกางได้เยอะกว่านี้นะแล้วก็สามารถงอขึ้นมานะครับงอเข่าได้ด้วยนี่ไงแล้วก็ปลายเท้านะครับบิดได้รอบทิศทางมากๆเลยนะครับนี่พอดัดท่าดัดทางแล้วรู้สึกเลยว่า หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมโอ้โหตอบโจทย์คนที่ชอบการแบบ ไม่ให้มันยืนทื่อๆอยากให้มันขยับได้มากๆเลย นี่ฮะบิดได้ทุกส่วนนะครับองศาจะเงยหน้าก้มหน้าทำได้หมดเลย และนี่ฮะผมก็ได้จัดท่าต่างๆมาให้ดูหลากหลายแบบเท่าที่จะทำให้ดูได้นะครับกับ KYORYUZIN Full Action Version ตัวนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะแล้วก็มีเปรียบเทียบกับหุ่นยนต์ King OHGER ของปีเดียวกันที่ออกมาใหม่นะครับ 2023 นะฮะ เรียบร้อยครับ KYORYUZIN Full Action Version ตัวนี้คุณผู้ชมครับเฮ้ยเท่มากดูดิฮะ ใครเคยเห็นหุ่นยนต์ของเหล่าซูเปอร์เซนไตเนี่ยขยับท่าทางได้ขนาดนี้แล้วก็ค่อนข้างจะ freedom ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะขยับแขนได้ฟรีเลยแล้วก็ศีรษะเห็นไหมครับรอบทิศเลย อ้าขายกแขนยกขาขนาดนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลพวงออกมาจากตั้งแต่ขบวนการอวตารดงบราเธอร์เลยนะครับแล้วก็ลากมาจนถึงขบวนการจอมราชันคิงโอเจอร์จนกระทั่งเขาทำเวอร์ชันนี้แทรกออกมาช่วงปลายเรื่องของ King Ohger นะครับก็คือ เคียวริวจิน เวอร์ชันตัวนี้นะครับบอกก่อนเลยว่ามันเท่มากๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลูกเล่นยังไม่ได้ประกอบกันแค่ในเคียวริวเจอร์ธรรมดาด้วยยังสามารถไปต่อยอดประกอบกับเหล่าชูก็อตที่อยู่ในคิงโอเจอร์ได้ด้วย เดี๋ยวไว้รอดูกันตอนหน้าดีกว่าว่าประกอบกับชูก็อตแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนกับเคียวริวจินตัวนี้นะครับอ๋อที่สำคัญตอนนี้นะครับมี ภาพออกมาแล้วโปรโมทแล้วใครก็เตรียมตัวไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับกับ part ต่อไปที่จะมาประกอบกับเคียวริวจินตัวนี้นะครับนี่ตอนนี้มี กาบูทิราสเตกอจิ แล้วก็ดิเซล่า รอดู พาราซากันสีดำเซกเตอร์สีเขียวแล้วก็จะมีเบอร์0ด้วยนะโทบาสปิโนสีน้ำเงินตัวนั้นด้วยรวมไปถึงยังมีเบอร์7กับเบอร์8นะฮะอีก2ตัวก็คือแองกิดอนสีฟ้าแล้วก็บุนปากี้สีเทาFull Action ทุกตัวครับบอกเลยเสียดายนะภาพโปรโมทไม่มานะ เพอร์ทไรเดนโอยังไม่มา ลิสโอยังไม่ออกไหนจะกิแกนบรากิโออีก3ตัวนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะตามมาหรือเปล่าแต่ถามว่า ก็แอบยากหน่อยเพราะว่าตัวนี้พื้นฐานมันใช้กับโทบัสปีโนได้ก็เลยออกมานะฮะเอาละเดี๋ยว ไปรอดูกันดีกว่านะครับว่ารวมร่างกับเหล่าชูก็จะเป็นอย่างไรใน episode หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนแฟนเพจ SRG SENTAI RIDER Gangster ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวเด็ดๆ หรือคลิปรีวิวของเล่นต่างๆ ที่เราจะมาให้ดูกันในครั้งหน้านะครับ